วัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ไปไหนหมดพามีดเรา ปลาตะเพียนค่ะ วิธีปลาตะเพียน นี่นะคะ ตรงนี้มันต้องล้างก่อน ต้องดูตรงนี้มันแดงค่ะ มันสดก็ใช้ได้นะคะอันนั้นเขาแช่เขาแช่มาอยู่แล้ว ลองนิดหน่อยตามแสวมันไม่ใสหรอกเพราะว่า มันอย่างนั้นแล้ว ใช้นี่ค่ะ ใช้เลยค่ะ ไข่ไหมคะทุกคน บางคนเนาะบางคนเขาก็จะเอาช้อนนะ บางคนเขาก็จะเอาช้อนแบบนี้ค่ะถ้าเขาไม่มีเขาก็จะเอาช้อนแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้ค่ะแต่มันจะยากนิดนึง มันต้องเอาแบบ แบบนี้ค่ะซื้ออยู่ตลาด นี่ค่ะ โลละแปดสิบค่ะทุกคน โลละร้อยโลละแปดสิบ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าซื้อสำเร็จ จะขายโลละเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ นี่นะคะ เวลาล้างก็ตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องนี่นะนี่ตรงนี้นะ บางคนเขาก็จะเอาออกเลย เห็นไหมไข่ค่ะทุกคนไข่ ไข่เนาะ นะคะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ท่านที่เข้ามาดู นะคะ ที่ไข่ค่ะทุกคนไข่เห็นไหม จะดูกัน ดูก่อนสิ นี่ค่ะ โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะทุกคน ระวังอันนี้แตกนี่เห็นไหม ดึงออกมาเลยค่ะ ไตใส่ถุง นี่ค่ะอันนี้ต้องเอาออกเลย เรียกว่าขี้มันเนาะ บีบีมันค่ะทุกคนเขาก็แตก เดี๋ยวนิดนึง เกล็ดปลาถูกหน้า <laughs> เนาะแล้วก็ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะเห็นไหม ตรงนี้ค่ะ เราจะไม่เอาออกมาข้างนอก <laughs> คนก็ออกมาแบบปรุงนะคะ เนาะแล้วก็ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะคะ ช้อนเรานี่แหละค่ะ ช้อนเราเลย เห็นไหม ดึงออกมาหมดแล้วแหละ แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้องล้างตรงนี้นะเดี๋ยวขอไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ เราต้องตัดตรงนี้ออกก่อนนะคะตัดตรงนี้กับตรงนั้นแต่ว่า นี่นะคะทุกคนค่ะ มา ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป สวัสดีสิบท่านนะคะ นิดนึงค่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาก็กดไลค์ให้หน่อยนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องดีมาแชร์หน่อยนะคะ วิธีคั่วปลานี่นี่ซื้ออยู่ตลาดค่ะทุกคน คนเขาใช้ช้อนแต่มันมันยากเนาะ ไม่กี่บาทค่ะหกหกสิบบาทหรือแปดสิบบาทนี่แหละค่ะ เห็นไหมแต่ว่าเราเลือกดีแล้ววิธีเลือกปลาก็ดูว่ามัน มันไม่ใช่มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรให้มันสดหน่อยแต่อันนี้มันปลาแช่แข็งเนาะ ล้างมือก่อน แล้วก็บั้งทีๆนะไม่งั้นมันก้างค่ะทุกคน ทุกคนนะคะ คนเขาก็จะเอาอะไรนะ เอาไข่มันมาปรุงแล้วก็ยัดใส่แต่เราแบบ แบบนี้เลยค่ะแล้วก็ล้างให้สะอาด ไม่ไล่นานหรอก <laughs> คั่วปลาเซ็ตกับเซาค่ะทุกคน มีไหมมี มีไข่ไหมดูก่อน เห็นไหม นี่ไม่น่าจะมี นี่เนาะนี่ ระวัง ระวังอะไรไข่ไข่เหมือนกันค่ะ เรียกว่าอย่าให้ดีแตก ดีแตกมันจะขม เนาะ แตกหรือเปล่านี่เห็นไหมไม่แตก เห็นไหมอันนี้นะต้องเอาออกนะขม ตัวนี้แหละจะขมมาก ถ้าใครแบบ เอาออกไม่ได้ไม่เอาเนาะ จะนึ่งอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ขี้อะไร มีขี้มีตะไคร่ออกหมดแล้วดึงออกหมดแล้วค่ะทุกคน บางคนเขาก็จะเอามาอันนี้นะ เขาเรียกว่าเอามาอะไรอะ เอามาปรุง ดังนิดนึง <laughs> ดังนิดนึงเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วค่อยบั้งเดี๋ยวล้างอีกทีหนึ่งล้างเหงือกล้างอะไรค่ะ อันนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม โอ้ตัวนี้ เลือกไม่ดีเท่าไหร่ ใช้นี้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ สวัสดียี่สิบแปดท่านนะคะ ปลาตะเพียนค่ะซื้อมาโลละ สี่สี่ตัวนี่นะเอ่อ อะไรนะ ร้อยห้าสิบค่ะ สวัสดียี่สิบท่านค่ะขอบคุณนะคะใครเข้ามาก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าหน่อยนะคะป้าดีค่ะ ป้าดีพาครัวป่าค่ะ ครัวป่าสินึ่ง แช่น้ำเกลือเนาะ ถ้าหมักแบบบ้านๆเราก็ต้องใส่ใส่ข้าวค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งใส่เกลือ เนาะ ข่าตะไคร้ใส่ทีหลัง มันจะไม่ขาวล้างต้องล้าง ล้างให้สะอาดอะไรข้างในมันเอาออกให้หมด ปาดมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่จะเลือกสุดก็คือต้องดูเหงือกมันค่ะอันนี้เหงือกมันไม่ค่อยนะ มีแค่นี้แล้วก็นี้เนาะ นี่ค่ะ คนเก็บมันเดี๋ยวเอาไปทำปุ๋ย ทำปุ๋ยอินทรีย์ นะ นี่นะคะทุกคน วิธี วิธีเอา เอาอะไรอะเอาเอาดีมันออกเนาะอย่าให้ดีแตกนะคะทุกคนเหมือนกับที่เขาเขาเขาพูดใส่คนว่า ดีแตกอ่ะมันมันจะขม นะคะทุกคน อย่าให้ดีแตกนะคะ ดีแตกขมแน่นอนค่ะ อย่าให้ดีแตก แตกหรือยังโอ้ตัวนี้ แตกแล้วตัวนี้แตกแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ ให้ดีแตกนะ แตกขมนะคะทุกคน แตกนะเฮ้ยมันไม่ค่อยสุดไง มันไม่ค่อยสุดอ่ะ อ่ะ ค่ะ น้ำใส่เลย ซอกข้างในเลย นะ ขมแน่ถ้าดีแตกนะ ขมแน่ๆค่ะทุกคน ขมแน่ๆ ขอบคุณนะคะ เสียงดังนิดนึง ใครเข้ามาก็กดไลค์กด subscribe หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ป้าหน่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยบั้งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะล้างล้างก่อนคั่วให้หมดก่อน ค่อยบั้ง นี่เห็นไหม ดูเอาออกมาตอนซื้อก็เหมือนกระสุดมาถึงบ้านไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ดูเหงือกว่าดูเหงือกแล้วนะ โอเคอยู่ปลาแช่แข็งก็อย่างนี้แหละค่ะ ไลฟ์ประมาณ สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะคะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจใครเข้ามาก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเนี่ยเด้อ ช่องป้าก็เป็นช่องแบบนี้แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆเกษตรอินทรีย์ปลูกผักหาปูหาปลา ปูหาปลาปลูกผักค่ะ ปลาใสไหม วิธีเลือกปลาเขาบอกว่าต้องปลาใสแต่อันนี้ปลาแบบแช่แข็งเนาะ ก็ต้องดูว่ามันไม่เละไหมอะไร ปลาแช่แข็งก็จะดูยากหน่อยเนาะ ไม่ใช่ปลาแช่แข็งสิปลาแช่เย็นมาเนี่ย ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีเจ็ดเจ็ดดวงตานะคะ เจ็ดดวงตานะคะ ก็ลึกๆหน่อย ไม่งั้นล่ะ เดี๋ยวบีมันสิออกมาได้ต้องระวังนะคะ ล้วงไปดีๆ ทำยังไงนี่ ส่วนกลางโอ้ตายไข่มัน นี่นะคะทุกคน ตายแล้ว ต้องล้วง ค่อยๆดึงออกมา ค่อยดึงออกมา ดีมันอยู่ใสดีมันอยู่ใสนี่ นี่ไงคะทุกคน นี่ ถ้าเอาออกมาไม่เป็นเนี่ยดีแตกนะดีแตกนะต้องค่อยๆทำนะขมถ้าดีแตกละคมค่ะทุกคน ยัดเข้าไปเหมือนเดิมก็ได้อันนี้นะ เดี๋ยวสิ ตรงก้นมันสิ ถ้ามีช้อนช้อนเล็กๆก็ช้อนเล็กๆครับ มันขี้มีขี้มีอะไรเอาออกให้หมดค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะจะบั้งต้องบั้งทีๆนะคะทุกคน ขอล้างก่อนค่ะ เดี๋ยวจะบั้งนะเพื่อที่จะนึ่งค่ะทุกคน ล้างเลยพวกเหงือกพวกอะไรต้องล้างให้สะอาดเหงือกนะคะ พวกเหงือกพวกอะไรล้างให้สะอาดค่ะ ขอบคุณยี่สิบหกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ บั้งยังไงต้องมีดนี่ต้องเป็นเป็นมีดแบบ ที่ว่ามีดแบบเข้านะคะทุกคน มีดไหนดี <laughs> มีดไหนดี มีดอย่างไรดี นะคะ เดี๋ยว คมหน่อย นะคะ ไม่ได้ มีดก็ มีดก็ชำรุดหมดละ นี่ค่ะทุกคนนะ โอ้ อะไรเนี่ย ตุยเธอเอามีดไปไหม มีดหายไหนอะ มีดอีโต้อะนะ โต้ไปไหม ต้องใช้มีดอีโต้ค่ะทุกคน เล็กนะ เล็กนะไม่เล็กไม่ได้ มีดบอกเข่ามันก็ยากจ้ะ มีดบอกเข่ายากเด้อต้องบั้งถี่ๆนะไม่งั้นมันก้างนะคนก็ก็ทอดเนาะ ก็บั้งถี่ๆค่ะทุกคน ไม่ถี่ไม่ได้นะ มีดบอกเข่ามันก็ยากอะ ขอบคุณสิบหกท่านนะคะ มาก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าเด้อ ประมาณนี้ค่ะทุกคน หามีดก่อน โอ้ยมีดมันไปไหนเนาะ มีดหายเนี่ย มีดที่เขียวเข่ามันหายไป ใครเอามีดไปไหน เป็นไร เป็นไรค่ะทุกคน นี่ค่ะ บ้างบ้างบ้าง นี่ค่ะทุกคนหันมาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ จับให้มั่น อันนี้ก็ยัง ทอดทอดมันก็ตัวใหญ่มันคงไม่ได้อะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนแล้วค่อยหมัก จะหมักแบบบ้านๆนะคะทุกคน ใส่เกลือใส่ข้าว เห็นไหม ดูมีดสิคะทุกคน <laughs> หน้าถาอี บางคนก็ไม่ชอบกินนะเขากลัวก้างค่ะ คนเขาก็ทอด ถ้าทอดกรอบมันก็ไม่มีปัญหาเนาะ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะ ถ้ามีช่องก็เมมไว้เลยนะ เมมไว้เลยนะคะ มีช่องหรือเปล่าหรือมาให้กำลังใจ กดไลค์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ คุณอะไร เรียวมีเหรอคะ เนาะ ยี่ห้อโทรศัพท์เพิ่นได้นี่เนาะ ขอบคุณค่ะ ปลาสี่ตัวนี้เออ ร้อยห้าสิบค่ะ ลดให้เขาลดให้ทุกคน เดี๋ยวป้าจะพามาหมักอีกครั้งหนึ่งนะ ป้าขอแร่ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นนี้ต้องได้ไปอย่างนั้นอีกทุกคน ไปเก็บปุ๋ย ปุ๋ยจากวัชพืช เดี๋ยวเอามาปลูกต้นไม้ที่ได้ไป ตรงนี้สำคัญค่ะ ตรงเหงือก อะไรหลงเหลือไหมเนี่ย บ้างถี่ๆเลยค่ะทุกคน ขอบคุณสิบสองท่านนะคะ ใครเข้ามาขอบคุณกำลังใจเด้อ กำลังใจป้าดีเด้อ ป้าดีมาแชร์นะคะ เราก็บั้งแบบนี้แหละค่ะ บั้งถี่ๆเนาะ ทอดก็ถี่ๆอย่างเงี้ย นึ่งก็ต้องถี่เหมือนกันนะ มันก้างอ่ะ บางคนเขาไม่ชอบทานนะ เขาชอบไข่มัน ทานไข่มันอย่างเดียว เขาบอกว่ามันก้าง แต่เราชอบทาน อบเอาก็ได้ทุกคน อบก็อร่อยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสิบห้าดวงตาค่ะ จะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนิดนึง เนาะ นี่ค่ะ ดูเหงือกค่ะ ดูเหงือก มันต้องสดแต่ว่ามันเป็นปลาแช่เย็นมานะเนาะ เนาะ นี่ค่ะ ก็โอเคที่สำคัญดีมันนั่นแหละค่ะเขาห้องว่าดีเนาะ ดีมันนั่นแหละค่ะทุกคน ล้างออกเลย พวกเอ่อ โอ้ยตาย ไตไส้พุง ออกให้หมดตรงนี้ตรงนี้อ่ะที่มันขาวๆคือตรงตรงนี้นะคะ ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงอ่ะ ตรงนี้ค่ะ ทำให้ขาว แต่ถ้าเราหมักเกลือมันจะไม่มีปัญหานะคะทุกคน ทำปลาส้ม <laughs> คนบอกว่าทำปลาส้มเหรอ <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ทำปลาส้มค่ะ ปลาแบบจะทำปลานึ่งปลาทอดค่ะทุกคน มาทำปลาส้มมาทำปลาส้ม ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อ เดี๋ยวเอานี่มันออกก่อน เราชอบนึ่งอะ นึ่งปลาค่ะทุกคน ขอบคุณหกท่านค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ลงไลฟ์ละ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณหกท่านแปดท่านนะคะขอบคุณคุณเรียวมี เนาะ ทำช่องหรือเปล่าคุณเรียวมี ทำช่องก็บอกเด้อ เม้มไว้ในใต้คลิปเลยค่ะถ้าใครทำช่อง เนาะ ไว้ <laughs> ไข่ออกแล้วเดี๋ยวจะหมักอีกทีนึงค่ะทุกคน ไข่ออกแล้วไข่ออกแล้วนี่นะ โอ้ยเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะปลาเรา นี่ค่ะ อ่าขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องดีมาแชร์หน่อยนะคะขอบคุณที่มา ให้กำลังใจนะคะขอบคุณคุณเรียวมีค่ะขอบคุณทุกท่านสวัสดีนะคะ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ